9 กันยา 2566 มาแล้วน้ำ หลังจากแล้งมาจนฮอดเบิดเดือนสิงหา แล้งจนข้าวตาย หัวแต่มา น้ำล้นลงฝายแล้ว โอ้ น้ำอึดบ่อยากบัดทีนี้ บ้านหนองบัวเย็น หมู่ 16 แล้งจนข้าวตาย หัวแต่มีน้ำ <laughs> พายุมาช่วงต้นเดือนกันยา 2566 ต้นน้ำมาจากนู้น หนองเรือ <laughs> น้ำหัวแต่มาติ <laughs> น้ำหัวแต่ล้นฝาย อ้ายลาวหาปลา